พอเจอโควิดมาชาวชุมชนเขาไม่มีรายได้เขาก็เดือดร้อน
ชาวบ้านก็เดือดร้อนทำมาหากินไม่ได้ขายของไม่ได้เลยก็หยุดมาตั้งแต่สงกรานต์จนป่านนี้
เราเป็นด่านหน้ารองจากสาธารณสุขของเราโดยตรงเราทำงานอยู่ในด้านจิตอาสา
ทุกคนคือไม่ได้หยุดเดินสำรวจถ้าเจอคนติดเชื้อรีบโทรบอกกันเลยค่ะแต่ละคนด้วยดูกันสื่อต่อๆกัน
แล้วอสสส่วนที่ไม่ได้นั่งเวรนะคะเขาจะปฏิบัติอย่างน้อยเดือนละสี่ครั้งต้องไปคัดกรองตามชุมชนทำแทบทุกวันเลยค่ะ
เราทำงานเป็นผู้นำเราก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันในช่วงวิกฤตของโควิดเราก็จะคอยติดตามแต่ละชุมชนกันว่าเอ๊ะตอนนี้วิกฤตของแต่ละชุมชนไปถึงไหนแล้ว
พวกแมสเจลเลยสำคัญมากสำหรับอสสที่จะต้องไปพบปะกับคนในชุมชนถ้าเราไม่ save ตัวเองแล้วก็ไปช่วยคนอื่นก็ไม่ได้
ในยามที่วิกฤตทุกหย่อมย่ามันค่อนข้างดูเดือดร้อนไปหมดทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมได้
ตอนนี้น้ำใจสำคัญที่สุดความมีน้ำใจความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันการแบ่งปันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าถ้ามีการแบ่งปันซึ่งกันและกันเราจะช่วยกันผ่าวิกฤตโควิดไปได้
แรงงานพม่าเข้ามาอยู่ก็เยอะคณะกรรมการนี่จะเอาข้าวสารอาหารแห้งพวกมาม่าปลากระป๋องหรือนมแจกให้หมดคือไม่ให้เขาออกจากบ้าน
ฝากลุงแบ่งแจกจ่ายให้พี่น้องในหมู่ชุมชนด้วยนะคะ
CPALL หรืออีกชื่อหนึ่ง 7-Eleven มามอบสิ่งดีๆให้กับชุมชนที่ประสบปัญหาเรื่องโควิดเป็นการบรรเทาทุกข์ส่วนหนึ่งให้กับคนในพื้นที่เซเว่นอยู่ตรงนี้เขาให้ความสำคัญกับประชาชนเพราะความรักชุมชน
อย่างชาวชุมชนเดือดร้อนก็ยังมองเห็นความสำคัญของชาวชุมชนเหมือนกับไม่เลือกปฏิบัติอ่ะ
ชาวบ้านก็เดือดร้อนทำมาหากินไม่ได้ขายของไม่ได้เลยก็หยุดมาตั้งแต่สงกรานต์จนป่านนี้ขอบคุณค่ะที่มาช่วยเราวันนี้ก็คือบรรเทาความเดือดร้อนให้ชาวบ้านได้เยอะเหมือนกัน
พอได้ของบริจาคแบบนี้มันก็จะเป็นการฟื้นฟูจิตใจและก็เกิดความอบอุ่นว่าอย่างน้อยก็ยังมีคนดูแลเขาอยู่
ก็จะขอขอบคุณที่ว่าเปิ้นมาเห็นความสำคัญผู้สูงอายุตรงนี้
คือทุกอย่างที่เข้ามาที่นี่เป็นประโยชน์สำหรับเด็กๆหมดเลยค่ะ
เกิดประโยชน์มากเลยค่ะดีใจมากที่มองเห็นความสำคัญของบุคลากรที่จะต้องไปส่งต่อ
เบี่ยงเบาได้มากเลยค่ะเพราะว่าแต่ละคนก็ต้องใช้ประจำอยู่แล้วก็ดีใจมากเลยค่ะที่เราก็จะได้ป้องกันตัวเราเอง
เรายังต้องลำบากกันไปอีกพักใหญ่ทุกคนต้องเห็นใจกันเราลำบากมาด้วยกันต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันเราต้องอยู่คู่กับประชาชนนี่คือหน้าที่ของ CPALL ทำเท่าที่จะทำได้คนไทย ไม่ทิ้งกัน
CPALL ร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสให้ทุกคน